สวัสดีจ้าทุกคนที่น่ารัก มื้อนี้พัชชี and หนูเมย์พาทำจะมาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้นะจ้ะเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันบ่มีหน่อไม้ใบตองนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ มีเอ่อมีข้าวเบือข้าวข้าวเหนียวนะคะ ที่แช่ที่แช่น้ำไว้แล้วค่ะ แล้วก็มาตำนะคะ แล้วก็สิมีอันนี้ก็มีพริกแห้ง มีหอมแดง มีตะไคร้ที่ตำนะคะ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นจ้าแล้วก็หน่อไม้พัดใส่เป็นหน่อไม้กระป๋องนะจ้ะแล้วก็น้ำยานาง แล้วก็กะทิค่ะ สูตรนี้คือสูตรใส่กะทินะคะนี่จ้ะ อันนี้ก็คือผักของเราก็มีผักอีตู มีลูกโดดแล้วก็มีต้นหอมจ้ะ เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวนิดนึงจ้ะ โอเคจ้าเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยนะจ้ะเนาะ เสียงยังอาจจะบ่ดีปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าเป็นหวัดบ่ทันได้หายค่ะ ตอนแรกเฮาสิมาเอ่อ คั่วสามชั้นใส่กับกะทิก่อนเด้อจ้ะ พัดสิใส่เครื่องเครื่องเอ่อเครื่อง เครื่องกล่องเด้อจ้ะกะทิ อันนี้สูตรสูตรยายแกบจ้ะสูตรยายแกบสูตรป้าอยู่บ้านจ้ะ ถ้าเพิ่นหมกเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปจ้ะ คั่วจนจนหมูสามชั้นสุกแล้วก็เอ่อจนว่าน้ำกะทิแตกมันเด้อจ้ะ แบบนี้ค่ะ จ้ะตอนนี้กะทิเขาก็แตกมันเรียบร้อยแล้วเราก็สิตักเขาพักไว้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็สิมาทำการปรุง หมกหม้อของเราเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่คือแตกแล้วนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ แล้วเราก็สิมาทำการ ผสมเขาเลยนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้หอมแดงที่เราตำไปลงไปจ้ะ ก็มาผสมเขานะคะ จากนั้นก็ตามด้วยใบยานางจ้ะ โคเล่โคเล่เขานะคะ จากนั้นเราก็มาตามด้วยที่เราเอ่อ หมูสามชั้นกับกะทิที่เราเฮ็ดไว้แล้วนะจ๊ะเห็นบ่เห็นมันเขาบ่จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้สูตรใส่น้ำกะทิเด้อจ้ะ จากนั้นเราก็มาตามด้วย ผงนัวจ้ะ น้ำปลาร้าจ้า ใส่หนึ่งทัพพีก่อนนะคะ คนเขาต่อจ้ะ แล้วเราก็มาชิมเขาเบิ่งจ้ะว่ารสชาติมัน เราสิเติมเกลือบ่หรือว่าเติมน้ำปลาบ่เนาะจ้ะเนาะ อืม พอดีแล้วจ้า แซ่บเลย จากนั้นเราก็มาเติมด้วยข้าวเบื่อนะจ๊ะ พัดสิบ่ใส่เบิดเด้อจ้ะ เพราะมันหลายโพด นี่จ้ะ แล้วก็โคเล่โคเล่เขาเนาะจ้ะ ส่วนผักอะเราสิใส่ตอนที่ว่า หน่อไม้เราอะใกล้สิสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เราเอามาใส่หม้อเลยจ้าบัดนี้ เทใส่หม้อเลยจ้ะ จ้า ตั้งเตาเปิดไฟจ้า เราต้อง เอ่อ หมั่นคนเขาเด้อจ้ะ เพราะว่าข้าวเบื่อแล้วมันสิติดหม้อนะจ้ะ อันนี้ลดไฟลงเด้อจ้ะ พอเดือดแล้วเราก็มาใส่ข้าวเบื่อลงไปจ้ะ อันนี้สูตรใส่กะทิเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเคยเห็นแม่ป้าเพิ่นหมกให้กินตอนกลับเมืองไทยน่ะจ้ะ ใส่แกบเนาะ แม่ป้าแกบเอื้อยอีพ่อ รับรองเขาจ้ะ ตอนนี้เขาก็เดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่หอมลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ต้นหอมจ้า ใส่ผักอีตูจ้ะ ความเหนียวความนี่ก็พอดีแล้วนะคะ อืม หอม หอมอีหลีจ้ะ น่ากินเป็นตาแซ่บนะคะ เสร็จเรียบร้อย หมกหม้อหน่อไม้จ้า หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยจ้า หมกหม้อหน่อไม้เด้อจ้าเด้อสูตรบ้านๆสูตรใส่กะทิเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีแอนน้องเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาจ้ามากินข้าวกัน